DevinHaney กับ GervontaDavis เขาเกลียดอะไรกัน GervontaDavis กับ DevinHaney ตอนแรกก็ sparring กันอยู่ดีๆ สักพักเริ่มโมโหกันเริ่มโกรธกัน เดวิสหันหลังให้ DevinHaney ต่อยซ้ำทันที ยิ่งเป็นการจุดชนวนให้ทั้งคู่นั้นใส่กันเต็มเหนียว บางช่วงเหมือนกับเจ้าแท้ง GervontaDavis ไม่อยากต่อยด้วยละหันหลังแล้วก็เดินหนีเลย แต่ฟลอยด์ก็พยายามยุว่าจัดการเลยจัดการเลย เหมือนไปพา DevinHaney มาแล้วบอกให้ใส่เลย จะยุขึ้นหรือเปล่า แล้วสุดท้ายใครเหนือกว่า ฝากช่วยดูรถคันนี้หน่อย เนื่องจากว่ามันหายไปนะครับ เป็นเวฟสีน้ำเงินตามภาพเลย ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ ใครที่พอจะเห็นเบาะแส ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่งข้อความหาผมก็ได้ คาดว่าน่าจะอยู่ในนครศรีธรรมราชนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันยังอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ใครเห็นก็ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า ช่วยส่งข่าวด้วยนะครับ ใส่เสื้อสีออกแดงๆเนี่ยครับ ส่วนเสื้อสีขาวนี่คือเจ้าแท้ง GervontaDavis โอ้ยรัวไปของเฮนี่ เจ้าแท้งสวนคืนเว้ย เจ้าแท้งตอนแรกเหมือนจะแบบไม่อยากจะสู้ด้วยอ่ะ นี่ถอยออกมาโดนจิ้มไป เฮนี่ก็ไล่จี้อย่างเดียวครับ นี่เคาะลำตัวแล้วก็คอยไล่ เจ้าแท้งก็ไม่ค่อยจะสวนครับ ก็ตามสไตล์เขาเลยครับเวลาต่อสู้ ใครที่ดูเจ้า GervontaDavis ก็จะรู้สไตล์เขาเป็นอย่างดีว่า ไม่ค่อยสวนแต่เวลาสวนแต่ละครั้งนั้นน่ากลัว นี่ดูเดินดูเดิน เอ้าเฮ้ย กระตุกหนวดเสือนี่หว่า เอาเหมือนจะมีปัญหากันละ นี่ต้องเข้าไปแบบ ไปเคลียร์ฟลอยเคลียร์ แม่ต้องเอาคนที่แบบอยู่ขอบเวทีออกไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวยุ่ง แล้วใส่กันต่อ มา โอ้ยดึงสวย เกือบไป เดี่ยรัวใส่ครับ เจ้าแทงก็ คอยหลบหลีกเนี่ยครับนี่โอ้เจ้าแทงก็ออกประมาณว่าอะไรต่อยไปไหน หายไปไหนเนื้อหมัดเมื่อกี้ต่อยไม่เห็นโดนเลย เอี่ยขวาไป รัวรัวลำตัวแล้วก็ส่วนใหญ่จะติดบล็อกนะครับ บล็อกดีมาก เดวิสเอาคืนมาหน่อยไหมยังเหรอ นี่อ่ะเวลาคืนแต่ละที ต้องถอยร่อนเนอะโอ้โห โอ้ยอัปเปอร์คัต เหมือนเจ้าเดวิสจะหมัดหนักมากนะครับ เพราะว่าเฮนี่โดนแต่ละครั้งคือแบบไม่กล้าสวนสู้เลยอะเวลาที่เจ้าแท้งเดินใส่อะ เนี่ยเห็นไหม เวลาเดินบททีไรเราก็ต้องนี่อย่างมันหนักมากโอ้โห โหดมากเลยเวลาแบบเวลาใส่อะเนี่ยอัปเปอร์คัตตามเลย cross ไป รัวๆแล้วก็เริ่มเอาไปยืนที่มุมนี่นี่ <laughs> พวกฟลอยด์พวกนี้ก็พยายามยุนะครับนี่เข้ามาแยกบัวไปหมดเอ้านี่ฟลอยด์บอกไปสู้สิไปสู้กับมัน เฮนี่ยืนรอ ไม่ยอมไปสู้ฟลอยด์เลยพาเฮนี่มาแล้ว ต่อยเลยทั้งที่เจ้าแท้งหันหลังอยู่อ่ะ เอาก็เอามะเอาไหมเอาไหมเอาก็เอาไหม ยังเหรอนี่ต้องยุให้ขึ้นไอ้คู่นี้ไม่ยอมต่อยเหมือนเจ้าแท้งไม่อยากเล่นด้วยแล้วอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอม แล้วก็สู้ต่อ โอ้ย <laughs> ค่ายนี้มันเล่นอะไรแปลกๆกันจริงๆนะ เนี่ย แต่ทั้งสองเนี่ยตอนนี้ต่อยแต่ละไฟก็โอ้โหเป็นร้อยๆล้านครับหลายร้อยล้าน ก็ ขับซุปเปอร์คาร์ คันที่แบบแพงแบบแพงหูฉี่อะไม่รู้จะใช้คำไหนแต่แพงโคตรๆอะ ทั้งคู่ครับ ตามที่หน้าปกอะเห็นไหมทั้งเจ้าเฮนี่ทั้งเดวิสอะ รถอย่างหรู คือซื้อรถคันละเป็นร้อยล้านก็ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงครับ เพราะต่อยทีหนึ่งมันเงินมหาศาลมากๆทั้งคู่เลย มา ดูกันต่อ อัดลำตัวโอ้โหเวลาอัดแบบฟอร์มการต่อยของเขาอะ สุดจริงเว้ย ถึงว่าหมัดเขาถึงได้หนักกว่าเฮนี่นะผมว่า ดูฟอร์มเวลาต่อย มันชัดเจนมาก เอานี่ถอดเสื้อละมา เจ้าแทงก็วนไปเรื่อยครับตามประสา นี่รัวมาของเฮนี่เจ้าแทงส่ายหัวเวลาเฮนี่ต่อยมาเจ้าแทงก็มักจะส่ายหัวแล้วก็เดินหนีเดินไปตามมุมแต่บางทีเขาก็มองไปค้อนคนที่ยืนอยู่ตรงมุมเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องการเนี่ยเห็นไหมเขามองไปค้อนเพราะว่า ถ้าเกิดเข้าไปดูคลิปเต็มก็จะพบว่าเจ้าแทงนั้น เดินวนๆรอบเวทีอีกฝ่ายต่อยต่อยต่อยเขาก็ไม่สวนแล้วก็เดินเดินเดินนานๆจะสวนสักทีหนึ่งแต่สวนแต่ละครั้งนั้นประสิทธิภาพสูงมากแต่การที่จะทำสไตล์นี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยระบบป้องกันตัวจะต้องดีเยี่ยมการโจมตีคืนแต่ละครั้งมันต้องมีประสิทธิภาพสูงจริงๆเพราะถ้าเกิดว่าฝีมือไม่ถึงแล้วไปทำแบบเนี้ยมีโอกาสน่วมสูงมากคือปล่อยให้อีกฝ่ายออกอาวุธอย่างเดียวเลยส่วนตัวเองก็ได้แต่หลบหลีกแล้วก็เดินหนีหลบหลีกแล้วก็เดินหนีแล้วก็ตั้งการ์ดให้อีกฝ่ายต่อยมาซ้ำๆอยู่แบบนั้นแต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นช็อตที่เขาเดินหนีนะครับเนื่องจากว่าเราตัดออกมาเฉพาะตอนที่ออกอาวุธและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม